สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดียามมื้อแลงท่านผู้ชม มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อท่านผู้ชม อยู่กรุงเทพฯ ฝนตกหนักท่านผู้ชม หนูน้อยบ่กล้าอัดคลิป ย้านท่านผู้ชมฟ้าฮ้องอยู่ แต่ว่าบ่ฮ้องปานใดดอกท่านผู้ชม หนูน้อยย้าน เวลาฝนตกนี่หนูน้อยบ่เล่นโทรศัพท์เด้ท่านผู้ชม อยู่ไสกะซ่าง อยู่กรุงเทพฯ อยู่บ้านนอกยิ่งน่ากลัวท่านผู้ชม อยู่กรุงเทพฯหนูน้อยกะบ่เล่นโทรศัพท์เด้ ฝนตกหนักตกแฮงท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยพามาตามต่อลาวพัฒนา รวมเลขเด่นห้าสูตร แอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ตายลาวท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยรูด 4 ท่านผู้ชม รูด 4 เน้นเจาะ 4664 นำปู่ท่านผู้ชม เพิ่งกลับฟื้นท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเอาน้ำมาเป่าหนูน้อยเนี่ย นอนบ่หลับเลยท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ โอ้ย ตายคักตายแน่ เขาเอาคืนหมดแล้วท่านผู้ชม ตายแล้ว พาพ่อแม่พี่น้องเสียเงินท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ เด่น 3 4 5 เลือกบ่ถืกเนาะท่านผู้ชม เลือกเลขเด่นออกมาได้สามโต 3 นี่บ่มักอยู่แล้วเด้ท่านผู้ชม บ่มองอยู่แล้ว 3 4 กับ 5 ท่านผู้ชม หนูน้อยไปรูด 4 หนูน้อยกะทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฟัน 4 ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ตายท่านผู้ชม หงายหลัง เงียบกริบเลยท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ได้บ่หลายท่าน บางท่านเพิ่นก็ได้ บางท่านส่วนใหญ่บ่ได้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องตาย สู้ต่ออยู่บ่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา แต่ว่าเลขมันก็เข้าอยู่เด้เนาะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาหนูน้อยแหม รวมเลขเด่นห้าสูตรเมื่อวานนี้ มันแตกตั้งสี่โตพุ้นเด้ท่านผู้ชม เลขออก 7985 อยู่คนละหม่องละบ่อนเนาะค่ะเนาะ 7985 เลขเด่นเข้า 5 ท่านผู้ชม สี่ตัวแตก แต่ว่าจับคู่บ่ได้ รูดผิดโต หนูน้อยสายรูดท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC ได้บ่ เมื่อวานนี้เลขผ่านทั้งห้าสูตรเด้ท่านผู้ชม มาครบทั้งห้าสูตร รวมเลขเด่นห้าสูตรนี่เข้าดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เป็นหยังคือจับบ่ได้ท่านผู้ชม เฮาสิเอาจั่งใด สิเอาจั่งใดท่านผู้ชม พาหนูน้อยเฮ็ดแหน่ท่านผู้ชม ดึงเลขเด่นออกมาจังซี่ จังซี่แล้ว เฮาสิมาจับใส่บ่ท่านผู้ชม มันสิได้จักคู่ ได้เลขเด่นสามตัวเนาะค่ะเนาะ สมมุติว่าเฮาได้เลขเด่นสามตัวนี้ 32 39 36 37 38 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ 15 คู่ท่านผู้ชม มันสิได้ 15 คู่ 42 42 49 46 47 48 ถ้าเฮาจับจังซี่มันสิได้ 15 คู่ ป้าท่านผู้ชม 15 คู่บนล่างไปกลับบ่ขาดทุน แต่ว่ามันได้กำไรนิดเดียวท่านผู้ชม ได้กำไรอยู่นิดนึง เอาอยู่บ่ท่านผู้ชม เอาจังซี่บ่เหรอท่านผู้ชม ตัวใดคิดว่าบ่มาเฮากะตัดออกไปแหม ขอแต่ว่าขอดึงเด่นแม่นๆ เมื่อวานนี้หนูน้อยดึงเด่นมาสามตัว 3 หนูน้อยก็บ่มักอยู่แล้วท่านผู้ชม ตายแล้วท่านผู้ชม 4 ติดดับของพ่อจอย บ่สู้พ่อจอยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ เด่นเดินดีเข้าที่เด่น 5 เลขติด เข้าหม่องเลข 9 ท่านผู้ชม เข้าเด่น 9 เข้าตัวกลาง บ่มา สองตัวมาหนึ่งตัว ป้าท่านผู้ชม สูตรนี้หนูน้อย บ่แม่นท่านผู้ชม วงผิด สูตรนี้หนูน้อยว่าบ่เป็นตามา สามงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชม สามงวดติดแล้ว สองตัวสูตรสองท่านผู้ชม มาอีหลี พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งสูตรเด่นเดินดีนี่เด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดีกับสูตรนี่ หนูน้อยเคยบอกอยู่ ถ้ามันชนกันสองตัวยามใด มันต้องมาตัวหนึ่ง หรือกอดคอกันมาเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องไปเอา 4 เนาะค่ะเนาะ รูด 4 มีบางท่านรูด 1 1 กับ 4 บ่มีฮอดไงท่านผู้ชม เป็นจังใดท่านผู้ชม หมานบ่ มีท่านใดหมานบ่ ไม่มาด้วยกันเข้าไปที่เด่น 8 เป็นเลขดับคู่นะคะ เป็นดับคู่ ดับคู่ ตัวเดียว คู่เดียว หางเดียว บนล่างไปกลับท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะลดต้นทุนได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ท่านใดมัก 83 เบาๆ ไว้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มาครบทั้งห้าสูตร แต่ว่าเอาบ่ได้ท่านผู้ชม เอาบ่ได้เลย เอา สำหรับท่านใดจับถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ตามต่องวดหน้าท่านผู้ชม คลิปนี้ละท่านผู้ชม เบิ่งท้ายคลิป หนูน้อยลงให้คลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ปล่อยต่องวดเลยท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อย จับคู่บ่ถืกท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยขอแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์ต้อยงวดหน้า หนูน้อยยังวางให้อยู่ งวดมื้ออื่นยังวางให้อยู่ แต่ว่าหลังจากมื้ออื่นไปแล้ว เป็นงวดต่อๆ ไปถัดไปท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้วางเด้ท่านผู้ชม สิบ่ได้วางแล้ว อาจารย์บอกว่าต่อไปนี้อาจารย์สิเฮ็ดเป็นหวยซองขายเด้อค่ะเด้อ ซองละ 500 รัฐบาลไทยซองละ 1,000 งวดหน้านี่ยังได้วางอยู่ท่านผู้ชม ถ้าหากท่านใดอยากจะได้ โทรติดต่ออาจารย์ต้อย ซื้อนำอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ซองละ 500 พุ้นเด้ ไหวอยู่บ่ซื้อผู้เดียว หรือว่าสิเฮ็ดจั่งใด พ่อแม่พี่น้อง FC อยากได้ สิให้หนูน้อยตั้งกลุ่มเป็นหวยซองบ่ อันนี้เปิดใจถามเด้อค่ะเด้อ สิให้หนูน้อยตั้งกลุ่มเป็นหวยซองบ่ กลุ่มเข้าฟรีท่านผู้ชม กลุ่มเข้าฟรี เวลาเฮาสิเอาหวยเพิ่นออกซอยกัน จั่งซั้นบ่ท่านผู้ชม ถ้าให้ออกผู้เดียวก็คงสิบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ ซองละ 500 ก็บ่ถืกเด้ท่านผู้ชม ถ้าเลขบ่เข้า แต่ว่าอาจารย์ต้อยเพิ่นบอกว่าจั่งซั้น หนูน้อยถ้าบ่มีผู้เอา หนูน้อยก็คงสิได้กับอาจารย์งวดหน้าเป็นงวดสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ หรือว่าท่านใดอยากจะให้หนูน้อยตั้งกลุ่มขึ้นซอยกันออก ก็บอกมาเด้อค่ะเด้อ เลขของอาจารย์มันเข้าหมดตัวนี้ท่านผู้ชม เลขเด่นของอาจารย์เข้าหมดตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่แตกแหมท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม ป๊าด ท่านผู้ชม ของแม่นาง ของแม่นางสี่ตัวแตก สี่ตัวแตก สามตัวแตก เมื่อวานนี้สี่ตัวแตก ของแม่นางสี่ตัวแตกมา สามตัวแตกมาสามงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ สี่ตัวแตกเรียงกันเลยท่านผู้ชม 5978 ท่านเอาไปซื้อเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยบ่หมานท่านผู้ชม ก็เป็นตาเหลือโตนหนูน้อยแท้ เขาว่าคืนหมดล่ะ ของแม่นาง ท่านใดได้นำแม่ยินดีนำ งวดหน้านี่เบิ่งหม่องวินเนาะท่านผู้ชม บัดทีนี้หนูน้อยย้ำหม่องนี้ มันสิมาพี้เด้ท่านผู้ชม คันหนูน้อยย้ำหม่องใดมันสิเปลี่ยนไปเลยท่านผู้ชม คันหนูน้อยย้ำคักๆ พ่อกม. 10 ท่านผู้ชม ของพ่อกม. 10 สูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม เลขเด่น พ่อปรับสูตรใหม่ เพราะว่าสถิติเขาเดินดี 80% เลยนะคะ เดินดี 80% เลย ของพ่อกม. 10 เข้าไปที่ 85 ตรงๆ แม่นบ่ท่านผู้ชม เลขออก 985 985 หลักหน่วย หลักหน่วยเข้า 8 บ่แม่นท่านผู้ชม หนูน้อยก็เป็นบ้าแล้วล่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยเข้า 9 มาหมดท่านผู้ชม กอดคอกันมาหมดเลย เมื่อวานนี้ก็เป็นบ้าลงแนวทางแอดกาแฟดำ ผิดมื้อท่านผู้ชม หนูน้อยขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ปู่พิษณุโลกบ่มาเด้อค่ะเด้อ อยู่พี้ท่านผู้ชม วินสี่โต 97 ได้บ่ท่านผู้ชม มีท่านใดเอาไปวินเอาสองโตบ่ สองโต ปู่บ่ได้จับให้ 79 เนาะค่ะเนาะ อุ้ย น่าเสียดายแท้ท่านผู้ชม เลขวินสี่โต ต่อมาพ่อจ่อยท่านผู้ชม ดับพ่อจ่อยเอาอยู่นะคะ เพิ่นดับ 4 มาได้ก็ยังดื้อรั้นอยู่แม่นบ่ท่านผู้ชม 79 ตรงๆ เข้าทั้ง 7 ทั้ง 8 เลขเด่นนะคะ โอ้ พ่อจ่อยแน่นอนเด้อท่านผู้ชม หลักร้อย หลักร้อยบ่มาเด้อท่านผู้ชม หลักร้อยหลุดนะคะ แต่ว่าเลขเด่นในสูตรมาอยู่หลักหน่วยบนเด้อค่ะเด้อ สูตรหลักร้อย ไม่ได้เดินดีแต่หลักร้อยนะคะ หลักสิบหลักหน่วย เดินดีมากกว่าหลักร้อยเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยก็ว่าอยู่ว่าพ่อแม่เอฟซีรอแต่หลักร้อย ทั้งๆ ที่หลักร้อยหนูน้อยบ่มาแม่นบ่ท่านผู้ชม บ่ค่อยจะเข้าเลย เพิ่นเอาไปใส่หลักอื่น เพราะว่ามันเดินดีท่านผู้ชม แม่เอฟซีไม่ออกนามงวด เมื่อวานนี้หลุดเด้อค่ะเด้อ หลุดนะคะ เดี๋ยวก็กลับคืนมาท่านผู้ชม แอดกาแฟดำท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยลงผิด ลงผิดนะคะ ลงผิด เลขของแอดกาแฟดำ งวดนี้มันเป็นงวดวันที่ 12 หนูน้อยเบิ่งผิดตาราง หนูน้อยได้ไปโพสต์ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเอฟซี แล้วก็อาจารย์แล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่หน้าทางช่องยูทูบ ลงผิดขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ตาลายท่านผู้ชม ปู่สังขะของปู่จับคู่หลุดเด้อค่ะเด้อ สู้ต่อบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นเดิน เดินต่ออยู่ท่านผู้ชม คันเลขเด่นเดินนี่ก็ยังมีหวังอยู่เนาะท่านผู้ชม ยังมีหวังว่าเลขปู่สิแตกอีกอยู่ท่านผู้ชม เอาคลิปหน้าเจอกันกับปู่สังขะ คลิปนี้หนูน้อย มาวางร่วมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีแอดไลน์สแกน QR code นะคะ งวดนี้สิแตกบ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งแคป เจาะเลขชนให้ก่อนท่านผู้ชม เจาะเลขชนเลขเด่นให้ก่อน เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น6 7 8มาวิเคราะห์กันก่อนท่านผู้ชมจังแคปหน้าจอ เลขติดได้เด่น6 3 0 2ตัวมา1ตัวได้เด่น4กับ0 2ตัวสุด2ได้เด่น2กับ3ไม่มาด้วยกันได้เด่น8กับ3เป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะ แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้ ได้เลขซ้ำกันได้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องงวดใดที่มันซ้ำกันหนูน้อยบ่อยากให้ตัดออกเด้อค่ะเด้อมันสิเป็นคือจังหวัด72ท่านผู้ชม ถ้ามันได้ซ้ำกันพ่อแม่พี่น้องอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อเฮ็ดตามสูตรท่านผู้ชม เด่นเดินดีงวดนี้เลขชนตัวใดท่านผู้ชม ชน6ชน6 0 0 3 3 3ท่านผู้ชม รวมเด่น5สูตรงวดนี้ได้6 7 8 3 0 4 2 1 2 3 4 5 6งวดนี้มี7ตัวท่านผู้ชม เสียวจังไดท่านผู้ชม บัดที่นี้หนูน้อยสิดึงเด่นออกมาให้เด้อค่ะเด้องวดนี้เด่น3สูตร2ตัวมา1ตัวนี่ไหมท่านผู้ชม เดินดี3งวดติดแล้วดิงวดนี้ถิ่มบ่ได้เนาะท่านผู้ชม คิดว่าบ่น่ามาแต่ว่ามันมาไหมท่านผู้ชม เอาจังไดงวดนี้เด่น3เด่น3กับ6หนูน้อยบ่เจาะเลข0ให้เด้อค่ะเด้อ0สิมาอยู่บ่ท่านผู้ชม เอาอยู่บ่360เจาะไว้อยู่บ่ท่านผู้ชม มันชนกันเอาเจาะกะเจาะท่านผู้ชม บัดที่นี้ถ้าเลขติดมา เบิ่งหนึ่งหันมันมาอยู่ตัวกลางเนาะท่านผู้ชม หนูน้อยว่ามันเด่น6กับ3นี่แหละหนูน้อยบ่มักศูนย์เด้อค่ะเด้อ บ่มักศูนย์เด้ท่านผู้ชม มันจะเป็นจังใดมันสิมาอยู่บ่ สูตรเลขติดถ้าเดินต่อหนูน้อยคิดว่า6กับ3นี่แหละท่านผู้ชม6กับ3นี่แหละตัวใดตัวหนึ่ง6มันชน มาที่นี่สูตรเด่นเดินดีถ้าเดินต่อเด้อท่านผู้ชม เอามาจับใส่กับสูตร2ตัวสูตร2ได้เลยนะคะ62 63 72 73 82 83ผู้ใดจับเก่งก็จับเอาเด้อท่านผู้ชมงวดนี้สิผ่านบ่ สิไปจังใดท่านผู้ชมงวดนี้ ถ้าเลขติดมา บ่6กับ3เด้อท่านผู้ชมไม่6ก็3สิเจาะตัวใดไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะท่านผู้ชม3มันชนกันอีกแล้วมันสิมาบ่ วังหนึ่งหันชนกัน3 3 3 3สุดก็ยังบ่มาท่านผู้ชม3 3 3 5 5หนูน้อยว่า ถ้าเลขติดมาหนูน้อยเจาะให้ไว้6เด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวจังวิเคราะห์กันใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันยา สบู่กุนต้าเนาะค่ะเนาะ โทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ